I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh,
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ บิ๊กดังแสบเย้ยเจอร์เกนคล็อปสุดสะใจหลังประทะคารมกันในสนาม ดันแคนเฟอร์กูสันออกอาการสะใจแบบสุดขีดในห้องแต่งตัวหลังจบเกมที่เอเวอร์ตันบุกเอาชนะลิเวอร์พูลถึงถิ่นแอนฟิลด์ 2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาดันแคนเฟอร์กูสันผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันนำทัพขุนพลทอฟฟี่สีน้ำเงินฉลองชัยชนะในห้องแต่งตัวที่สนามแอนฟิลด์แบบสะใจสุดขีดโดยช่วงระหว่างเกมที่เจ้าตัวมีการประทะคารมกับเจอร์เกนคล็อปกุนซือเจ้าถิ่นอีกด้วย เอเวอร์ตันนะครับบุกชนะคู่ปรับร่วมเมืองได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1999 โดยได้ประตูจากริชาร์ลิซอนและลูกจุดโทษของกิฟฟี่ซิกุสันส่งผลให้พวกเขาสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้ 2-0 ทำให้ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ในบ้านตัวเองเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกัน ตามการรายงานจากสนามแอนฟิลด์ระบุว่าจังหวะที่ทีมเสียจุดโทษในช่วงครึ่งหลังเกิดการประทะคารมกันระหว่างที่เจอร์เกนคล็อปพยายามประท้วงผู้ตัดสินส่วนฝ่ายเฟอร์กูสันเองก็ยืนหัวเราะใส่จนกุนซือเยอรมันถามกลับไปว่า เอ็งหัวเราะอะไรวะและถัดจากนั้นอดีตกองหน้าคนดังของเอเวอร์ตันก็ตอบกลับใส่ในทันทีว่าเราได้รับอนุญาตให้พูดได้หรือว่าเขาอนุญาตให้ได้แค่คุณเหรอเจอร์เกน ทั้งนี้นะครับหลังจบเกมบรรยากาศในห้องแต่งตัวทางฝั่งทีมเยือนร่าเริงกันสุดขีดโดยทางเฟอร์กูสันนำทัพฉลองเฮฮาด้วยตนเองและได้อัดคลิปวิดีโอเผยแพร่บนโลกออนไลน์เหมือนกับเป็นการปลดล็อกชัยชนะที่รอคอยมานานกว่า 120 ปีนะครับโอ้ ฤดูกาลนี้เราก็เสียท่าให้กับเอเวอร์ตันนะครับ ทั้งการเสียเวอร์กิลฟันไดในนัดเจอกับเอเวอร์ตันนะฮะแล้วยังมาแพ้อีกนะครับก็ฝากเอาไว้ก่อนนะฮะฤดูกาลหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาแก้แค้นนะครับแก้แค้น10 ปียังไม่สายนะฮะก็ระวังไว้ให้ดีนะฮะสำหรับดันแคนเฟอร์กูสันแล้วก็เก็บความแค้นไว้ฤดูกาลหน้าเจอกันแน่นอนจ้ะ ขั้นแขว หอกเยอรมันเปิดเผยชวดซบลิเวอร์พูลเพราะฮีโร่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มาร์คคูเซ่นะครับกองหน้าชาวเยอรมันเปิดเผยว่าตนเกือบได้ย้ายเข้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลแล้วแต่ความหวังต้องดับลงเนื่องจากเกิดฮีโร่ในค่ำคืนปาฏิหาริย์ที่แอนฟิลด์เสียก่อน มาร์คคูเซ่นะครับหัวหอกอูนิโอนเบอร์ลินเล่าความหลังหลังจากตัวเองพลาดการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเนื่องจากดิวอกโอริกี้ก้าวขึ้นมาเป็นฮีโร่ของหงส์แดงในค่ำคืนที่เอาชนะบาร์เซโลนา 4-0 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเลก 2 เมื่อปี 2019 คูเซ่ในวัย 32 ปีตกเป็นข่าวการย้ายทีมหนักกับลิเวอร์พูลเพราะตอนนั้นเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับเวเดอร์เบรเมนแต่สุดท้ายการย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้นซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าน่าเสียดายสุดๆที่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่หวังไว้ แน่นอนว่าผมเกือบที่จะได้ทำสำเร็จแล้วครูเซ่เปิดใจกับรายการพอดแคสต์ในเยอรมัน แต่จากนั้นนะครับก็มีคนหนึ่งทำประตูได้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศและนัดชิงชนะเลิศแล้วก็จบลงทันทีมันน่าผิดหวังจริงๆท่านี้นะฮะ2 ศูนย์หน้าที่ครูเซ่พูดถึงคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นดิวอกโอริกี้และเดนิเอลสเตอร์ริดโดยที่ฝ่ายแรกเป็นฮีโร่ของชาวเดอะคอปหลังซัดประตูชี้ขาดในเกมหงส์แดงกำราบเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาแล้วตีตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและจากนั้นก็สามารถทำประตูได้อีกในนัดชิงชนะเลิศส่วนสเตอร์ริดหมดสัญญากับทีมและถูกปล่อยตัวในช่วงเสมอนั้น อดีตฮีโร่เชื่อการไม่เสริมทัพในทันทีที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษคือจุดอ่อนหงส์แดง สตีฟแม็กมานนะฮะตำนานกองกลางของลิเวอร์พูลเชื่อว่าหงส์แดงไม่ยอมเสริมทัพเพิ่มความแข็งแกร่งสู่ทีมอย่างต่อเนื่องในทันทีที่หลังได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษจึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้พวกเขาพลาดท่าในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ผมแปลกใจที่เจอร์เก้นคล็อปไม่ใช้จ่ายเงินหลังจากนำทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแม็กมานที่เคยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดกับหงส์แดงในยุคที่เคนนี่เรฟริชคุมทัพอยู่ ศิลปะของทีมชั้นนำคือการทุ่มเทเมื่อคุณอยู่ระดับท็อป แต่พวกเขากลับเลือกถอยหลังลงในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกเพราะว่าทีมอื่นๆต่างก้าวไปข้างหน้าพร้อมกัน พวกเขาควรที่จะเซ็นนักเตะ 2-3 คนตอนที่คุณอยู่ในระดับท็อปไม่ใช่ตอนที่คุณจะสะดุด 9 ใน 10 ครั้งเจอร์เก้นคล็อปรู้จักทีมของเขาดีที่สุดเมื่อคุณเริ่มปรับปรุงและทีมที่ดีที่สุด 11 คนของคุณไม่พร้อมและคุณก็มีการแข่งขันที่ไม่เป็นใจเกิดขึ้นนั่นคือเมื่อคุณเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับทีมของคุณเองแบบไม่แน่ใจนี่ผมเลือกนักเตะได้ถูกต้องในตำแหน่งที่ถูกต้องไหมเนี่ย มันยากมากสำหรับลิเวอร์พูลในการก้าวผ่านช่วงเวลานี้และคุณอยากให้ลิเวอร์พูลได้คะแนนเพิ่มเติมอีก 2-3 คะแนนแต่พวกเขาทำแบบนั้นไม่ได้มันน่าเสียดายนะตอนนี้พวกเขากำลังพยายามยึดครองพื้นที่ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปแทนที่ไม่ใช่การลุ้นแชมป์ ปวดใจวานาดุมอดครวญลิเวอร์พูลเล่นดีกว่าเอเวอร์ตัน มิดฟิลด์ดัชแมนเจ็บปวดที่ทำหงส์แดงเป็นฝ่ายแพ้ในเกมเมอร์ซีไซด์เดร์บี้แมตช์พร้อมยืนยันว่าพวกเขาคือทีมที่ดีกว่าตลอด 90 นาที จอร์จิโน วานาดุมนะครับมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่ามันเป็นความเจ็บปวดแสนสาหัสที่ทีมพ่ายแพ้ในบ้าน ในศึกเดร์บี้แมตช์แห่งเมอร์ซีไซด์นะครับพร้อมยืนยันว่าพวกเขาคือทีมที่ดีกว่า ทัพหงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์ทำศึกเมอร์ซีไซด์เดร์บี้แมตช์โดยเอเวอร์ตันได้ประตูนำตั้งแต่ต้นเกมจากริชาร์ลิชอนและจุดโทษของกิฟฟี่ซิกูซัน พาทีมเอาชนะเดร์บี้แมตช์เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2010 ผลการแข่งขันที่ผ่านมานะครับทำให้วานาดุมเปิดเผยว่ามันเจ็บปวดมากที่แพ้เกมเดร์บี้แมตช์ทั้งที่เขายืนยันว่าทีมของพวกเขาคือทีมที่ดีกว่าตลอด 90 นาทีในเกมค่ำคืนที่ผ่านมา คนก็รู้ดีว่าดาร์บี้แมตช์มันมีความหมายอย่างไรต่อสโมสรแฟนบอลนักเตะมันมีความหมายมากและความพ่ายแพ้มันก็แสนเจ็บปวดวายนัลดุมเผยกับ Sky Sports ประตูแรกที่เสียไปเราพยายามจะครองบอลตอนที่บอลยาวเปิดเข้ามา มากกว่าที่จะกัดออกไปให้พ้นในช่วงไม่กี่นาทีแรกของเกมคุณควรเล่นเสี่ยงให้น้อยลง ลูกชายตัดแนวรับรับมาแล้วพวกเขาก็ได้ประตูพวกเขามีโอกาสอีกเพียงครั้งเดียวหลังจากนั้นซึ่งพวกเราเป็นทีมที่ดีกว่า นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นนะฮะของวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้แอดมินก็เป็นเหมือนกับแฟนๆแล้วนะครับก็คือเซ็งกับผลงานของพวกเรานะครับต้องยอมรับนะครับว่าเซ็งจริงๆเพราะว่าณตอนนี้สุ่มเสี่ยงเหลือเกินที่จะไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้าฟอร์มยังอยู่อย่างนี้นะฮะตอนนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกทุกอย่างเลยนะฮะโอ้โหไม่รู้ว่าปัญหาเนี้ยจะแก้ไขได้อย่างไรนะครับสงสารเจอร์เก้นคล็อปเหมือนกันนะครับนักเตะก็มาบาดเจ็บเพิ่มอีกจอร์แดนแฮนเดอร์สันตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วสภาพจิตใจย่ำแย่เข้าไปอีกนะครับโอ้โห ยังไงเสียตอนนี้เราเจอปัญหาคลื่นลูกใหญ่เข้ามาถาโถมอีกครั้งนะครับยังไงก็อย่าเพิ่งปล่อยมือนะฮะร่วมเชียร์ไปด้วยกันก่อนนะครับให้กำลังใจบอสของพวกเราสู้ไปด้วยกัน30 ปีก็รอมาแล้วตอนนี้ต้องรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับห้ามปล่อยมือเด็ดขาดส่วนแฟนบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกด้วยการระบายอารมณ์ข้างล่างคลิปเช่นเคยนะครับก็เซ็งไปตามๆกันนะฮะ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together. And tear me apart.